บริษัทกำนันนกอีกแล้วนะครับหลายคนบอกว่าคดีกำนันนกเงียบหายไปเลยใช่ครับนะวันนี้เรามาตามเรื่องของฮั้วประมูล <coughs> ต้องขอบคุณสำนักข่าวอิสราคุณผู้ชมไปดูข่าวเต็มๆไปที่สำนักข่าวอิสรานะเดี๋ยวผมเอามาเป็นไกด์นะฮะเขาสาไปขุดมา ไปขุดออกมานะว่า มันส่อฮั้วประมูลมันมันส่อกระทำผิดยังไงบ้างซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าคดีอยู่ในมือ ดี เอส ไอ แต่มันไม่มีความคืบหน้าช่วยส่งเสียงช่วยเรียกร้องช่วยกระจายข่าวออกไปหน่อยคุณผู้ชมครับ เพื่อทวงถาม คือล่าสุดเนี่ยนะครับบริษัทของกำนันนกเนี่ยคว้าโครงการของอบจนครปฐมอีกแล้วนะเป็นการย้อนกลับไปตรวจสอบนะของสำนักข่าวอิสระที่เขาจนเจอนะยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนบาทอันนี้เบาๆนะโครงการเดียวคุณผู้ชมครับนะที่อบจนครปฐมอีกแล้วนะ คือมันเป็นการ ออกประกวดราคาจ้างเหมาก่อสร้างปรับปรุงถนนยางแอสฟัลติกคอนกรีตนะอยู่ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคุณผู้ชมครับ ประเด็นเนี่ยก็คือมันมีคนมายื่นเนี่ยนะครับ <coughs> นะยื่นเอกสารแล้วก็ผ่านการพิจารณาคุณสมบัติเทคนิคเนี่ยสี่ราย สี่คนหนึ่งในนั้นก็คือบริษัทกำนันนกก็คือปอพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดนะฮะ ปรากฏว่าอีกสามบริษัทเนี่ยโอ้โห คุณผู้ชม ผมก็อึ้งเลยนะเหมือนสำนักข่าวอิสราเขาไปตรวจสอบเนี่ยสามบริษัทเนี่ยเสนอราคาเท่ากันหมดเลย นะ ยี่สิบแปดล้านสองหมื่นสี่พันบาทเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ เออทำไมมันเป๊ะได้ถึงแบบไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจสอบเลยเหรอ นะไม่เกรงใจระบบ เอ ไอ ที่เขาตรวจสอบหรือว่าทำไมผมรู้กันเปล่าวะแล้ว เป๊ะขนาดนี้นะจนนำมาสู่การตั้งข้อสังเกตแล้วท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ นะ ในที่สุดเนี่ยก็มีการประกาศให้บริษัทปอพัฒนารุ่งโรจน์ก่อสร้างจำกัดเป็นผู้ชนะราคาในวงเงิน ยี่สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่น บาทต่ำกว่าราคาที่เสนอเนี่ย สามหมื่นสี่พัน บาทแล้วก็ทำสัญญาแล้วก็ทำงานกันลงไป โอ้โหนะคือขนาดเนี้ยนะคือคดีกำนันนกเนี่ยมันต้องแบ่งออกเป็นส่วนนะหนึ่งก็คือไปจ้างวานฆ่าฆ่าโดยไตร่ตรองอันนี้ประหารชีวิตส่วนหนึ่งนะตอนนี้ก็อยู่ในคุกอยู่นะ สองก็คือเรื่องส่วยไอ้ส่วยนี่เงียบหนักกว่าเพื่อนเลยนะคุณผู้ชมครับอ่ะช่วยส่งเสียงเรียกร้องออกไปด้วยนะผมก็พยายามเอามาอ่านข่าวเอามานำเสนอตามที่คุณผู้ชมว่ามาเนี่ยนะสามก็คือเรื่องฮั้ว นะ จริงๆมันลามไปถึงเรื่องฟอกเงินซะด้วยซ้ำไปตอนที่บิ๊กโจ๊กแกทำอยู่เนี่ยนะแต่ตอนนี้แกก็ไม่ได้ทำแล้วนะแล้วแกก็ไม่ทำงานอะไรก็ไม่รู้โอ้โหคุณผู้ชมครับดูสภาพเอาเองครับเช่นเดิมนะฮะหากใครอยากจะสนับสนุน สื่อแบบยุคลเนี่ยยืนหยัดแบบนี้อยู่ด้วยกันต่อไปเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะผมมีคุณผู้ชมกินเป็นแม่แกงเล นี่นี่ให้ดูให้ดู แกงฮังเลเนี่ยฮะผมตักนะอันนี้สนใจเพียงว่าสนใจนะฮะแกงเลราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมผมใส่กล่องอย่างดีส่งไปให้กับคุณผู้ชมเลยนะฮะ เนี่ยแกงฮังเลของแม่ผมเองนะสูตรแม่ผมเองอร่อยที่สุดแล้วนะคนแถวบ้านรู้ดีนะที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะ อืม เนี่ยฮะ ชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เคยกินไหมฮะแกงฮังเล แกงของคนเหนือ เนี่ย คุณผู้ชม แกงฮังเลสนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับคนเหนือจะรู้จักกันดีสูตรแม่ผมเองอร่อยมากผมใส่กล่องอย่างดีนะครับน้ำหนักตั้งสามร้อยห้าสิบกรัม นะสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามา อืม แกงฮังเล สูตรแม่ผมเองอะ หมูครับ เป็นหมูอร่อยมากน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัม สามร้อยห้าสิบกรัมชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับสนใจเพียงว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อ ในลิงก์ไลน์ใต้คอมเมนต์นะครับเนี่ยกินได้เป็นว่าเล่นเลย นะ กล้องมันเห็นไหมครับ ใส่กล่องอย่างดีนะครับส่งไปให้นะ ผมก็ขายของแบบนี้ไม่ว่าพรรคการเมืองไหนก็จะขึ้นมา ผมก็ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาอืมขอเคี้ยวก่อนเลยครับ ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขาเนี่ยแกงเลนะ น่าทานมากเนี่ย มีทั้งส่วนที่เป็นเอ็นส่วนที่เป็นหนังเป็นมันนิดๆหน่อยๆใส่เข้าไป อือหือ ชุดละสามร้อยหรือชุดละร้อยเก้าสิบห้านะ กล่องเนี่ยน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกๆกันนะฮะสามร้อยใส่กล่องซีลถุงอย่างดีใส่กล่องเรียบร้อย ส่งตรงถึงคุณผู้ชมเนี่ยอร่อยมากแค่เอาไปเวฟอ่ะ หรือจะไปอุ่นซ้ำก็ได้นะครับใส่เตาแก๊สใส่หม้ออะไรเงี้ยใส่กระทะอย่างเงี้ย นะถ้าสนใจก็อย่างที่บอกนะผมก็เป็นสื่อ ไม่ว่าลุงตู่อยู่ผมก็ไม่ได้อะไรนะเพื่อไทยหรืออะไรยังไงที่คนบอกว่าเอ้ยยุคลได้ลุงตู่อยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าเดี๋ยวก็หาว่าเป็นฝั่งนั้นฝั่งนี้ไม่มีหรอกครับนะก็เป็นสื่อเป็นผู้สื่อข่าวนำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนจุดยืนชาวบ้านนะแล้วก็มีทีมข่าว ที่ทำข่าวให้กับคุณผู้ชมได้ร่วมกันติดตามแล้วก็ตรวจสอบนะครับหรือไม่อยากกินแกงเลกินนี่ไหมกินน้ำพริกกากหมูไหมครับน้ำพริกกากหมูนะ อันนี้ก็สูตรยุคลเองนะครับเห็นไหมน้ำหนักร้อยกรัมร้อยกรัมบวกบวกราคาเก้าสิบเก้าเองเก้าสิบเก้าบาทสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์เห็นไหมฮะอันนี้มันจะเป็น กากหมูผมเป็นคนชอบกินกากหมูผมก็เลยทำกากหมูเยอะๆใส่อยู่ข้างบนเลยไหมแน่นๆเลย เนี่ยน้ำพริกกากหมูแล้วน้ำพริกก็ทำสดใหม่นะครับนะสนับสนุนยุคลสนับสนุนชุมชนสนับสนุนทีมข่าวได้ของดีของอร่อยไปกินแน่นอนนะครับอันนี้เป็นน้ำพริกกากหมู เก้าสิบเก้าบาทเองนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับเห็นไหมเนี่ยครับน้ำพริกกากหมูนะมาต่อที่หมูแผ่นครับอันนี้จากของดีจากนครชัยศรีนครปฐมนะครับเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันนะครับน้ำหนักร้อยกรัมบวกๆนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์เห็นไหมนี่ใช่หมูล้วนๆเลยนะครับเน้นๆกรอบมากนะคนที่ชอบกินขนมขบเคี้ยวตามร้านสะดวกซื้อของฝรั่งของแบรนด์ดังๆเนี่ยนะฮะผมว่าสนับสนุนของชุมชนของไทยนะมันก็อร่อยสุดยอดนะเนี่ยอร่อยมากนะครับนะใครที่ชอบกินขนมกรอบๆอ่ะตามร้านสะดวกซื้อเนี่ยเปลี่ยนมากินแบบนี้บ้างนะเก้าสิบเก้าบาทร้อยกรัมบวกๆนี่เยอะมากเห็นไหม นะร้อยกรัมบวกๆนะอันนี้เป็นหมูแผ่นนะคือผมเนี่ยไปเจอของดีๆของชาวบ้านเนี่ยผมก็จะคุยกับเขาเลยว่าเฮ้ยพี่สนใจนู่นนี่นั่นไหมนะผมช่วยได้นะยุคลอะไรแบบเนี้ยไปโปรโมทให้ชาวบ้านก็ดีใจหลายพื้นที่เขาก็มีรายได้เขาก็ดีใจนะครับรายได้ก็กระจายไปสู่ชุมชนนะครับเนี่ยอันนี้เป็นเป็นหมูแผ่นนะครับอร่อยมาก ทุกอย่างอร่อยหมดอ่ะไม่งั้นผมไม่เอามาขายหรอกนะครับเพราะผมต้องกินก่อนนะ อ่ะอันนี้พรหมบุรีครับที่สิงห์บุรีนะครับของดีหมูทุบครับ น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบกรัมบวกบวกนะครับชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะ ยินดียินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นตัวแทนที่ได้เป็นกระบอกเสียงให้กับชุมชนรัฐวิสาหกิจที่อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีในการเป็นตัวแทนจำหน่ายหมูทุบนะเอามาบอกให้กับคนไทยที่อาจจะเคยกินแล้วหรือบางคนยังไม่เคยกินแล้วคุณผู้ชมรู้ไปเลยนะครับหมูทุบที่พรหมบุรีเนี่ยอร่อยมากนะอร่อยมากที่อื่นจะอร่อยหรือเปล่านี่ผมไม่เคยกินแต่ที่เนี่ยผมเคยกินแล้วอร่อยมากนะครับชุดละร้อยสามสิบเก้าด้วยหมูล้วนๆเลยนะครับหมูล้วนๆน้ำหนักจะหนักกว่าอันเมื่อกี้นะอันนี้น้ำหนักร้อยสามสิบกรัมบวกๆนะส่วนราคาก็จะร้อยสามสิบเก้าอร่อยที่สุดอ่ะ นะหมูทุบจะกินเล่นๆกินกับข้าว อันนี้หมูล้วนๆเลยนะครับและที่สำคัญทำสดใหม่นะครับนะสดใหม่ทำเสร็จแพ็คส่งทำเสร็จใหม่แพ็คส่งนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาเขาเราอยากให้เขาได้กินของดีๆที่สุดติดตามข่าวก็ข่าวแบบสไตล์ยุคลได้กินก็ต้องกินของดีแบบสไตล์ยุคลเหมือนกันนะครับอย่าลืมนะฮะวันนี้ขออนุญาตโปรโมทเยอะหน่อยแกงฮังเลนี่ของแม่ผมเองนะครับนะ คนเคยกินหรือเปล่าแกงฮังเล ชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าน้ำหนักตั้งสามร้อยห้าสิบกรัมนะฮะน้ำหนักเยอะกว่าของเมื่อกี้อีกสามร้อยห้าสิบกรัมเลยนะเนี่ยฮะ แกงฮังเล อร่อยมากเคยกินไหมครับของทางเหนือหรือคนที่เคยกินอยู่แล้วลองสูตรแม่ผมไปกินไหมนะสนใจพี่ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ อืม อืม เริ่มอิ่มแล้วอืม ร้อยเก้าสิบห้าแกงฮังเลให้ดูอีกทีหนึ่ง สีสันสวยงามน้ำพริกสดใส ชุดละร้อยเก้าสิบห้านะครับน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมบวกบวกแพ็คใส่ซีลใส่ถุงอย่างดีนะครับใส่กล่องอย่างดีฟรีซไปให้แล้วส่งถึงคุณผู้ชมได้กินของดีของอร่อยอย่างแน่นอนแกงฮังเล สูตรแม่ของยุคลนะครับ